ลีลาของตัวแทนพรรคการเมืองแต่ละคนว่าด้วยเรื่องของการจับมือกับใครไม่จับมือกับใครเนี่ยนะคะ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์บอกว่ามันต้องชัดเจน การเคารพของเรามีจุดยืนชัดเจน ประชาชนจะได้รู้ไม่ผิดหวังไม่สับสน โดยทางไทยรัฐดีเบตนะเลือกตั้ง หกหก นะคะ เริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐที่ดำเนินรายการโดยคุณจอมขวัญเหลาเพชร ก็ได้เข้าสู่ช่วงคำถามนะคะ เรื่องการจับมือตั้งรัฐบาลนะ คือทางคุณจอมขวัญก็ย้อนกลับไปถามคำถามเรื่องที่คุณอิงเนี่ยนะ ยังไม่พูดอ่ะ คือพูดไม่ชัดอ่ะ ว่าเพื่อไทยจะไม่จับมือกับพปชรนะคะ โดยได้เอาคำถามนี้ไปถามที่ทางคุณหมอมิ้งนะคะ นายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชที่เป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยมาร่วมรายการ คุณหมอมิ้งบอกว่า ความจริงผมตอบชัดเจนไปแล้วว่า เราหาเสียงกับประชาชน คะแนนจะเป็นตัวตัดสิน อ่า นี่คือพูดเหมือนลุงป้อมเลยนะคะ ว่าให้ไปดูที่ผลการเลือกตั้ง ให้ไปดูที่คะแนน ประชาชนเชื่อแบบไหน การที่จะไปร่วมรัฐบาลกับใครต้องฟังเสียงตรงนั้นด้วย เลือกแบบไหน สมมุติพรรคเพื่อไทยได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่ง ก็ต้องยึดมั่นในหลักของเรา เราประกาศกับประชาชนอย่างไร พรรคที่จะมาร่วมพร้อมกันไหม หรือเขามีข้อแตกต่าง เรารับได้ไหม นั่นเพราะเราเคารพประชาชน ยืนยันว่าถ้าพรรคการเมืองไหนยังทำแบบนั้นอยู่ ไปร่วมกับพวกทำรัฐประหาร จะให้พรรคเพื่อไทยเราไปร่วมด้วย ไม่ง่าย อ่า ขีดเส้นใต้นะคะ คือจะเห็นว่าเพื่อไทยอ่ะเขาไม่ได้ปฏิเสธชัดเจน ว่าไม่จับมือกับพปชร ไม่เอากับรวมไทยสร้างชาติ ไม่เอาลุงป้อม ไม่เอาลุงตู่ แต่เขาจะเน้นไปที่ว่าดูคะแนนก่อน อ่า ว่าประชาชนเลือกมาเยอะแค่ไหน แล้วพรรคลำดับถัดไป อ่า เป็นยังไง คะแนนยังไง มีอะไรที่เหมือนหรือแตกต่างกับเรา เรารับได้ไหม อ่า อันนี้ขอแบบตีความเลยก็แล้วกันนะคะ เพื่อไทยเขาต้องไปดูก่อนว่าคะแนนที่ว่าแลนสไลด์อ่ะ แลนสไลด์แค่ไหน เกิน สองร้อยห้าสิบ ไหม ถ้าเกิน เกินเท่าไหร่ พรรคถัดมา คือยังไงเนี่ย น่าจะต้องเป็นรัฐบาลผสมอยู่แล้วอะนะคะ โอกาสที่จะจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวเนี่ย น่าจะเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นพรรคที่สองเนี่ย ก็ต้องมาดูว่าได้คะแนนเท่าไหร่ รวมกันแล้วไปสู่จุดไหน จะไปสู่จุดที่สามารถโหวตเลือกนายกได้ นั่นก็คือต้องเกิน สามร้อยเจ็ เจ็ดสิบห้า ก็คือต้องเป็น สามร้อยเจ็ดสิบหก ขึ้นไปอ่ะ มันได้ไหม สมมุติเป็นก้าวไกลอ่า แน่นอนพูดถึงพรรคก้าวไกลอ่ะก็จะต้องมีประเด็นเรื่องของการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ประเด็นนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทางคุณหมอมิ้งพูดว่า เขามีข้อแตกต่างเรารับได้ไหม อ่า ตรงนี้ก็คือคงต้องไปดูคงต้องไปพูดคุยกันนะคะแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเสียงยังไม่ถึงคุยกันยังไม่ลงตัว ถึงในที่นี้มันก็ก็ต้อง สามร้อยเจ็ดสิบหก นะคะคุณผู้ชม ถ้าไม่ถึงแน่นอนก็ต้องมีพรรคอื่นๆคือเขาก็คงจะเอาในฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหมดมารวมกันก่อน แต่ถ้าไม่ถึงจริงๆ และถ้าอยากเป็นรัฐบาล ก็หนีไม่พ้นที่ต้องไปจับมือกับฝั่งตรงข้ามถูกไหมคะ ถ้าพอยต์คืออยากจะเป็นรัฐบาล อยากที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนหรือถ้ามองแบบลบๆไม่อยากจะมองแบบลบเลยอ่ะเอาเป็นว่าเอาเอาตามเนี้ยก็คืออยากจะเข้ามาแก้ไขปัญหาแล้วกันให้พี่น้องประชาชนนะอย่าไปมองว่าอยากจะมาแสวงหาอำนาจแม้มันก็คู่กันแหละนะคะคือการมีอำนาจอ่ะ ก็คือแล้วคุณมีอำนาจแล้วคุณจะนึกถึงประชาชนไหมซึ่งแน่นอนเพื่อไทยเขาหาเสียงเอาไว้แล้วเขาก็ต้องทำเพื่อประชาชนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องมาดู ว่า จะจับไหมเออคะแนนเสียงอะมันเป็นตัวสำคัญเหมือนที่บอกว่า ถ้าไปร่วมกับพวกทำรัฐประหารจะให้พรรคเพื่อไทยเราไปร่วมด้วยไม่ง่ายอ่า ไม่ง่าย แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ได้นะคะคือไม่ปิดประตูใส่คือถ้าไปปิดประตูใส่เลยเท่ากับปิดประตูในการที่จะได้เป็นรัฐบาล พอยต์คืองวดเนี้ยจะต้องเป็นรัฐบาลให้ได้ เพียงแต่ในท้ายที่สุดจะต้องไปจับมือกับใครก็คือขึ้นอยู่กับเสียงของประชาชนนั่นเองนะคะ อย่างโพลที่ออกมา เหลือหนึ่งร้อยสามสิบกว่าที่นั่ง เราก็ต้องรู้จะเสนอนโยบายอะไรให้ประชาชน วันนี้เราจะขอทวงคืนประชาธิปไตยอย่างสันติวิธีเราต้องการเสียงไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบเสียงอันนี้คือเฉพาะเพื่อไทยพรรคเดียวนะคะ ต้องไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบเสียงมันจะทำให้ง่ายขึ้นในการที่จะไปสู่เป้าหมายที่เช่น ก็จะจับเฉพาะในฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันจะได้ไม่ต้องข้ามฝั่งไปถ้าสามารถรวมกันแล้วได้เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกนั่นเอง เป้าที่สองบริหารให้ประชาชนมีรายได้ดีขึ้น เป้าที่สามคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั่นคือเป้าหมายสุดท้ายของเราแน่นอนเรามีหลักการต้องฟังเสียงประชาชนก่อน นี่คือในส่วนของคุณหมอมิ้งตัวแทนจากเพื่อไทยนะคะ ทีนี้คุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา บอกว่าแน่นอนเชื่อว่าไม่มีใครตั้งเป้าจะไปเป็นฝ่ายค้านเออก็ชัดเจนดีนะคะ ว่า ไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้านทุกคนทุกพรรคในที่นี้ พร้อมร่วมรัฐบาลนี่ตอบแทนพรรคอื่นไปหมดเลยนะคะ ทุกคนทุกพรรคในที่นี้พร้อมร่วมรัฐบาล แต่ต้องตามเงื่อนไขที่ผมเคยบอกไปแล้วเออก็ไม่รู้ว่าเงื่อนไขเขาตั้งไว้ว่าไงนะคะ คุณจุรินทร์จากประชาธิปัตย์ บอกว่าสำหรับประชาธิปัตย์ต้องให้ประชาชนตอบก่อนว่าจะเอายังไงเราคงไม่สามารถไปตอบก่อนได้ไม่งั้นจะมีการเลือกตั้งไปทำไมอ่าก็เช่นกันนะคะ กับ หลายๆพรรคนั่นก็คือต้องไปดูคะแนนก่อนค่ะก็ต้องรอหลังการเลือกตั้งว่าประชาชนว่ายังไงผลออกมายังไงซึ่งอันนี้จริงๆมันคือ มันคือเบสิกพื้นฐานอยู่แล้วนะคะแต่อย่างที่แอนนี่บอกไปว่าเหมือน สังคมเรา ไปอีกจุดหนึ่งแล้วอ่ะอีกจุดหนึ่งที่แบบ ฉันเกลียดเผด็จการฉันเกลียดการรัฐประหารไม่ได้ จะต้องไม่ไปจับมืออะไรแบบนี้คือมีคนแบบนี้แต่คนที่ไม่คิดแบบนี้ก็มีนะคะคือแบบ เออไม่เป็นไรหรอกเอาให้เราได้เป็นรัฐบาลอะไรแบบนี้ก็มีก็คือนานาทัศนะนะแล้วแต่มุมมอง ทีนี้คุณสุวัฒน์ลิปตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนากล้านะคะ ก็บอกว่าวันนี้มีวิกฤต รัฐบาลใหม่ ต้องมีการเมืองที่มีเสถียรภาพไม่ขัดแย้งมีความชอบธรรมอ่า ขีดเส้นใต้ตรงคำว่าชอบธรรมนะคะแปลว่าคุณจะต้องไม่ไปตัดหน้าไปปาดหน้าไปทำวิธีใดๆก็ตามเพื่อให้ตัวเองได้เป็นรัฐบาลโดยไม่มีความชอบธรรม เช่นอาศัยเสียงสวสองร้อยห้าสิบแล้วก็ไปจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวอะไรแบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่ามีความชอบธรรมนะคะ ถามว่าจะมีความชอบธรรมอย่างไร คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีการรับรองจากประชาชนมาแล้วคือเสนอแคนดิเดตนายกก็คือความชอบธรรมทางการเมืองอ่าแปลว่า เส้น ของความชอบธรรมของคุณสุวัฒน์ ก็คือคุณต้องได้เกิน ยี่สิบห้า ที่สามารถที่จะเสนอเป็นแคนดิเดตได้ เส้นความชอบธรรมของคุณสุวัฒน์อยู่แค่นี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมีเสียงแบบเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร อืมอ๋อมีมีเหมือนกันนะคะนอกจากนอกจากเรื่อง เอ่อความชอบธรรมก็คือมามาถึงเส้นที่สามารถเสนอแคนดิเดตนายกได้แล้วนะคะ ก็คือคนใดพรรคใดได้เสียงข้างมากในสภาอ่าแปลว่าเห็นตรงตรงกันหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นลุงป้อมจากจดหมายฉบับที่เก้าไม่ว่าจะเป็นคุณสุวัฒน์ก็คือคุณต้องมีเสียงข้างมากในสภานะ เขาต้องเป็นอันดับหนึ่งของประชาชนผมก็จะขออยู่กับประชาชนอ่าเห็นพ้องต้องกันนะคะควรที่จะได้เกินกึ่งหนึ่ง ในส่วนของสภาผู้แทนราษฎร ทีนี้คุณพุทธิพงษ์ปุณกันผู้แทนพรรคภูมิใจไทย บอกว่าการเมืองวันนี้อาสาตัวแทนพี่น้องประชาชนต้องดูผู้บริหารพรรคว่าเขาจะจับมือกับใครผมก็ต้องพิจารณาพรรคเสียงข้างมากเป็นคนตั้งรัฐบาลอ่าอีกหนึ่งพรรคนะคะ เสียงต้องข้างมาก นะเป็นคนตั้งรัฐบาล ส่วนตัวผมก็ต้องมาคุยกับผมก่อนว่ามีใครอยู่เบื้องหลังครอบงำพรรคไหม หากในนามพรรคก็ต้องคุยก่อนเสียงมีเท่าไหร่อ่า จะเห็นว่า ภูมิใจไทยเอง ก็ไม่ได้ปิดประตูนะคะ ทำนองว่า คือในส่วนตัวของผมอ่ะก็คงต้องมาคุยกัน แต่แน่นอนทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องในนามพรรคก็เหมือนกับจดหมายของพลเอกประวิตรแหละนะคะว่าคือมันต้องเป็นมติพรรคนะบางคนอาจจะไม่เห็นด้วยแต่แบบอืมพอดีผมเป็นเสียงข้างน้อยพรรคว่าแบบนี้อ่าก็ต้องว่าตามมติพรรคนะคะ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย บอกว่าวันนี้ประชาชนถูกหลอกมามาก เห็นด้วยเราต้องเคารพประชาชนและต้องซื่อตรงด้วย เราเคารพประชาชนตั้งแต่วันนี้ไม่ใช่ไปรอคะแนนเสียงนะอ่า คุณหญิงสุดารัตน์พูด มีประเด็นและความแตกต่างนะคะจะเห็นว่าพรรคอื่นๆเนี่ย ก็เหมือนเอ้ยรอดูประชาชนประชาชนจะว่ายังไงยังไม่กล้าที่จะชัดเจนฟันธงแต่คุณหญิงบอกว่าเออเรื่องเราต้องเคารพประชาชนน่ะ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่ก็ต้องซื่อตรงด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบ จะไปรอคะแนนเสียง คุณหญิงบอกดิฉันไม่ได้มีอะไรกับสองพรรคใหญ่นี้ จุดยืนของพรรคเราไม่สามารถรับได้ที่จะสนับสนุนคนทำรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญแล้วกลับมาทำต่อมันต้องชัดเจนการเคารพของเรามีจุดยืนชัดเจนประชาชนจะได้รู้ไม่ผิดหวังไม่สับสน ฟังมาตั้งแต่เพื่อไทยชาติไทยพัฒนาคุณจุรินทร์คุณสุวัฒน์คุณพุทธิพงศ์ ชัดสุดคือคุณหญิงสุดารัตน์จากไทยสร้างไทยนี่แหละนะคะ ว่าโอเคหลักการทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาก็เข้าใจก็ต้องเคารพประชาอ่าก็ต้องฟังเสียงรอคะแนนเสียง แต่ต้องซื่อตรงด้วยนะแล้วก็ประกาศจุดยืนชัดเจนไปเลยนะคะว่า ไม่สนับสนุนคนทำรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญแล้วจะกลับมาทำต่อ ไปที่คุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐบอกว่าการเลือกตั้ง เลือกสสบัญชีรายชื่อกับสสเขตไม่ได้เลือกนายกเลือกอุ๊งอิ๊ง แต่ผมอาจได้เศรษฐามาเป็นนายกเออนี่ฉีกแนวเพื่อนเลยนะคะเขาถามเรื่องว่าจะจับมือใครไม่จับมือใครนี่ไปโจมตีเขาเลยจ้าว่า เออเลือกอุ๊งอิ๊งได้เศรษฐามาเป็นนายกนะ หากเป็นเช่นนี้คุณหักหลังประชาชนหรือไม่ เพราะยังไงก็เป็นคนละคนกันคะแนนนิยมก็ต่างกันบ้าบอบ้าบอจริงๆนะคะ คือไม่ตอบจุดยืนของตัวเองแล้วก็ไปหลอกด่าเพื่อนอีกนะคะ ก็แคนดิเดตนายกอ่ะเขาให้ได้สามคนในรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้เพื่อไทยเขาก็ส่งสามนะแปลว่าประชาชนที่จะไปเลือกเพื่อไทยนะชอบคุณเศรษฐาก็เลือกเพื่อไทยชอบคุณอุ๊งอิ๊งก็เลือกเพื่อไทยชอบคุณชัยเกษมก็เลือกเพื่อไทยนะ แล้วเขาก็จะเป็นมติออกมาว่าในท้ายที่สุดเนี่ยคือใครจะเป็นนายกนะคะ แต่อันนี้ไปบอกว่าเออหักหลังประชาชนนะ คุณหมอพรหมินทร์ก็เลยโต้เลยค่ะ บอกว่าเรื่องนี้ประชาชนเขาฉลาดพอ ความนิยมที่ลงคะแนนรู้ว่าเขาเลือกจะอ่าเขาจะเลือกฝ่ายไหน ผมบอกว่าเป็นฝ่ายชัดเจนนะครับ แต่คะแนนไม่อาจเป็นไปอย่างที่คาด ส่วนคุณจุติไกรฤกษ์จากรวมไทยสร้างชาตินะคะ บอกว่าการจับมือมาแล้วก่อนเลือกตั้ง พอสุดท้าย สูตรหลังเลือกตั้งก็ไม่เหมือนอย่างที่พูดสักที ทหารทุกครั้งเขาทำปฏิวัติสำเร็จเขาอ้างว่านักการเมืองทุจริตพลเอกประยุทธ์ก็อยู่ได้ถึงขนาดนี้เพราะมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ทำอยู่ทำต่อตรงนี้อย่าไปบอกเลยใครจะจับสูตรเลือกตั้งไหมเพราะมันจะไม่เหมือนเดิมอืม อันนี้ก็ไม่ได้ตอบชัดเจนนะคะก็พูดทำนองว่าต่อให้พูดว่าจะจับหรือไม่จับแต่เหมือนหลังเลือกตั้งเนี่ย มันก็ไม่เป็นแบบนั้นอยู่ดีอ่าก็คล้ายๆจดหมายของลุงป้อมที่ที่ได้ยกตัวอย่างว่า ก่อนกับหลังมันไม่เหมือนกันเหมือนที่คุณอภิสิทธิ์บอกว่าจะไม่จับแต่สุดท้ายตัวเองก็ลาออกแล้วคนอื่นเข้ามาพรรคประชาธิปัตย์ก็จับอยู่ดีอะไรทำนองนี้ก็ก็พูดได้ได้ถูกต้องอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเขาถามว่าจะจับมือใครไม่จับมือใครนะอันนี้ก็ไม่ได้พูดนะคะ แล้วก็ได้มีการสะท้อนเหมือนจะด่าเหมือนกันนะ เออว่า ทำปฏิวัติสำเร็จเนี่ยก็เพราะนักการเมือง เขาอ้างว่านักการเมืองทุจริตอืม แล้วก็อยู่ๆก็ไปอวยลุงตู่ได้เฉยเลย <laughs> ว่าที่พลเอกประยุทธ์อยู่ขนาดนี้เพราะว่ามีผลงานเป็นที่ประจักษ์อ่ะก็ว่ากันไปนี่คือลีลานะคะการเด้งเชือกของแต่ละพรรค
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์